สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีช่วงสายๆ สิบโมงแล้วครับ สิบโมงก็ เอารถเข็นมา เข็นไม้ เข็นไม้ลงเตาครับ เข็นไม้ลงเตาถ่าน เข็นฟืน เข็นฟืน เข็นไม้ลงเตาถ่านนี่นะครับ ร้อนมากเนี่ย <coughs> ก็เลย แอบมองดูจันนั่นนะ จันมันลั่นครับ เนี่ย จันที่เราดัก ดักไว้แล้วมันลั่น ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่า <coughs> ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่า รถเข็นมา ปลา น้ำก็เริ่ม เริ่มเข้าทุ่งนาแล้ว มันล้นเข้าทุ่งนา น้ำขึ้นน้ำลง เนาะ <coughs> เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องครับ ตั้งกล้องไว้นี้เนาะ ว่าจะ มีตัวได้ไหม เดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี ได้ดูว่าตัวใหญ่ขนาดไหน ใหญ่จริงครับ เอฟ ซี ทุกคนไซโลเลย โอ้โห โอ้โห ให้ดูกับตาเลย ได้ super big เลย ได้ super big เลยครับ เอฟ ซี ทุกคนเดี๋ยวกลับกล้องนะครับเราดักตรงนี้เนาะ ปลามันเข้า เมื่อวานตอนเย็นไม่ได้มายาม นี่ เห็นไหมครับ เอฟ ซี ทุกคนเห็นไหมชัดไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ไซโลครับ เชือกเกือบขาดแล้วมั้งนั่นนะ เวลามันเข้าไปมันโดนโดนเชือกนั้นอะ แล้ว กลไกก็สรุป ลั่นเนี่ย ประตูเนี่ยมันลั่นลง เดี๋ยวขออนุญาตจับกันครับ จับยากจังตัวใหญ่ อันตรายอยู่ใกล้น้ำด้วยครับ เดี๋ยวขออนุญาตพักกล้องก่อนครับ จับปลาหน่อยเนาะ เอาถุง ถุงนี้เข้าไปยัดข้างในเลยเนาะ เนี่ยเอาไปสอดข้างในเลย ได้ไหม มันเต้น เวลามันดิ้นน่ะ เอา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  โอ้โหเร็ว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 อันตราย หัวเลย โอ้โห ถ้ากระโดดเนี่ย เอาไม่ได้เลยนะเนี่ย ตรงนี้ เข้าเองได้โอ้ ถ้าเข้าหัวมันแล้วมัน ได้ เอ๊ะ ที่การยัดเนาะ ยัดยากจัง จับก็จับยาก ปลาติดจัน อย่ากระโดดชนกล้องนะ นี่เข้าไหมนั่นนะ เข้าแล้ว เข้าแล้ว นี่ถุงขาดไหมเนี่ย <laughs> ปากไม่ดีเนาะ อืม หมานครับ เอฟ ซี ทุกคน ใหญ่จริงๆ ใหญ่ขนาดนี้ ไซโลเหรอครับเนี่ย ขออนุญาตดักนะครับดักไว้ที่เดิม เสร็จแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคน ปิดฝั่งโน้นปิดข้างๆปิดข้างๆเนี่ยเปิดฝา กลไก ถ้า ไปโดนเชือกข้างล่าง กลไกสลักเนี้ยมันจะตกลง ฝานี้มันจะปิดคานหาบนี่มันดีดขึ้น มันมันครับ ใส่รูเลย โอ้โหใส่รูใส่รู เอฟ ซี ทุกคน หลังเดียวก็หมานได้เนาะ ถ้าน้ำเข้ามาอย่างเงี้ย ดักตรงโน้นก็เคยได้เหมือนกัน มีมีรอบใส่แล้วตรงนี้ เนาะขนไม้ลงเตาเนาะ แช่ไว้นี้ก่อนเนาะ แช่ไว้ถังนี่แหละ กลัวตะข่ายมันขาดไงเนาะ กลัวถุงมันขาด ใหญ่ด้วย ปลา นะครับ ไอ้นี่แหละเนาะ ใหญ่ไซรู ขนไม้ตรงนี้ ไม้มะขามเทศ แค่นี้แหละครับถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ชอบคลิปนี้ก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขอฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เบ็ดยังไม่ได้กู้เลย ใส่ปักค้างไว้ ยังไม่ได้กู้เลย เบ็ด เราไม่ได้ปักเหยื่อไว้ สวัสดีครับ